แสดงเชียร์ลีดเดอร์ สีชมพูแล้วนะครับก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาเกมวิบากต่อเลย นะครับ อ่าขอให้ นักกีฬาของแต่ละสีนะครับเกมวิบาก เตรียมตัวไว้นะครับคุณครูที่รับผิดชอบ นักกีฬาเกมวิบากแต่ละสีนะครับเกมวิบากนี้เป็นกีฬา พื้นบ้านสนุกสนานนะครับสร้างความบันเทิงให้กับผู้เล่นและผู้ชมนะครับ ถ้าจัดพร้อมแล้วนะครับ ขอให้ส่งสัญญาณด้วยนะครับสีชมพู พร้อมหรือยังครับสีชมพู พร้อมหรือยังครับคุณครูจันทนา โอเคพร้อมแล้วปรบมือต้อนรับสีชมพู ซึ่งวันนี้มาในธีมนะครับพลังชมพูถวายรักด้วยภักดี
คณะสีชมพู โรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีพิจิตร ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอถวายรักด้วยภักดี น้อมส่งพระพันปีของปวงไทย
เทวีนรสิทธิ์เรียงนาม เชิญเทวาสร้างโลกประสิทธิ สุขสำราญ ทั่วทิศ แดนสยาม เอกราชไพรินต้อง กึกกระทึกกึกก้อง ทั่วเขตคามเรียงนามรุ่งโรจน์วรคาม ประกาศสิ้นศาสตร์ชาติไทย ครั้นได้เวลาที่ชัยเลิกเลิกเลิกเปิดฟ้าโกลาลันกองไทยทั่วฟ้ามาพร้อมกันสะเทือนเลือดดันพระ
โขน ศิลปมรดกทางวัฒนธรรมไทย ที่ควรได้รับการดูแลรักษาไว้ ให้คนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจ พระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
คือความศิลปะแห่งสวรรค์ เสียงปี่เสียงระนาดเล่นขับขานแม่ของแผ่นดินทรงชุบชีวิตศิลป์ ให้ลูกโขนได้ร่ายรำอีกครั้ง
ทุกลวดลายคือเรื่องราว ทุกเส้นใยคือความหวัง ที่พระพันปีหลวงทรงชุบชีวิตให้กลับมามีคุณค่าอีกครั้ง ผ่านศิลปาชีพ
ริ้วลายสายทานศิลป์โลมหลังรินอาบหทัย ถักทอต่อสมัย สืบสานใหญ่แห่งธานี ลายต่อก่อเกลียวคลื่นผืนต่อผืนต่อชีวี ศิลป์ทบทนทวี คือศิลปีแห่งลำน้ำ
สมัครเป็นสมาชิกหอผ้าเถอะนะ ได้มีเงิน
เสด็จมาเป็นสิริแก่รัฐราษฎร์ เสด็จมาเป็นกิตติประสาสสาร เสด็จไปทรงสิรินิรันดร์กาล เสด็จไปกิตติพิมานสวรรค์เทอญ
งดงาม ดุจดังดอกไม้ สดใสชื่นใจเมื่อยามได้ดู งามกิริยา ทุกเวลาทุกแห่งหน จิตใจ อ่อนโยนของแม่ช่างงดงาม มั่นคง ดุจดังภูผา ปัทะลมแรงหลีกภัยให้บางเบา แม่คอยป้องกันให้เรื่องร้ายบรรเทา ดุจดังขุนเขา ป้องเมืองให้พ้นภัย
ข้าพระพุทธเจ้า คณะสีชมพู ขอน้อมสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
อ้าวทั้งหมดยืน ทุกสีเลยลูกยืน สุดยอดมากสีชมพูปรบมือให้สีชมพูอีกครั้งหนึ่ง
คณะสีชมพูขอขอบคุณค่ะ
สุดยอดทุกสีเลยนะครับสำหรับเชียร์ลีดเดอร์ในปีนี้ซึ่งเรา